สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ NorNurar ELF จะมาเล่นกับเพื่อนในเกม ROV จะเป็นยังไง ไปดูกันเลยค่ะ
ยินดีต้อนรับสู่ ROV สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ฉันจะทำลายหัวใจที่มืดมนนั้น
ซ่อนแอบ นี่แน่เอาไปกิน
First blood.
อย่าหนีนะ
ฉันจะส่องแสงไม่ให้ความมืดกลืนกินพวกคุณ
นี่แน่
พลังนั่นจะดีหรือร้ายล้วนขึ้นอยู่กับผู้ใช้
อย่าเข้ามานะ
ของเรา
นี่แน่ เอาไปกิน
Enemy has been defeated.
อย่าหนีนะ
You have defeated an enemy.
นี่แน่เอาไปกิน
An enemy has been defeated.
อย่าเข้ามานะ
An ally has been defeated. You have defeated an enemy.
Dragon and Slayer have appeared. จริงในสงคราม
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
อย่าทำเขานะ นี่แน่เอาไปกิน
Ultimate.
อย่าเข้ามานะ นี่แน่
เห็นและรับรู้
An ally has been defeated.
นี่แน่เอาไปกิน อย่าทำเขานะ
Enemy has been defeated.
พุ่มไม้ด้วย
อีกเราพลังแก่พวกเรา
จบลอริออน
มาเลยมาเลย
An enemy has been defeated.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ฉันจะทำลายหัวใจที่มืดมนนั้น
ถล่มป้อม นี่แน่เอาไปกิน อย่าเข้ามานะ นี่แน่ นี่แน่เอาไปกิน
Ally has been defeated.
ฉันเห็นและรับรู้
อย่าหนีนะ
An enemy has been defeated.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
จงสูญสลาย
ถล่มป้อม
แนวป้องกันศัตรูหาย
สุดยอดเลย
super creep กำลังถูกส่งออกไป
Your team has destroyed a tower.
พลังนั่นจะดีหรือร้ายล้วนขึ้นผู้ใช้มัน
นี่แน่เอาไปกิน
จงส่องสว่าง
Ultimate.
จัดการมังกร นี่แน่
ฉันจะส่องแสงและความ
An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
นี่แน่เอาไปกิน
An ally has been defeated. Enemy double kill. You have defeated an enemy.
อย่าเข้ามานะ
Double kill.
อุ๊ย มีศัตรูมา นี่แน่
Ultimate.
ถล่มป้อม
Ultimate.
อย่าทำเขานะ นี่แน่ ขาเติมเลือดกันนะ นี่แน่
ฉันจะทำลายหัวใจที่มืดมนนั้น
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
อืม
Onslaught.
สุดยอดเลย
ระวังพุ่มไม้ด้วย
Your tower has been destroyed.
ถล่มป้อม
พลังนั่นจะดีหรือร้ายล้วนขึ้นอยู่กับผู้
Shut down. Your team has destroyed a tower.
นี่แน่เอาไป กิน
An enemy has been defeated.
ขากลับบ้านกัน
ฉันจะส่องแสงไม่ให้ความมืด
An ally has been defeated.
กลืนกินพวกคุณ
An enemy has been defeated. An ally has been defeated. An ally has been defeated.
ไม่มีผู้ชนะแท้จริงในสงคราม
นี่แน่เอาไปกิน อย่าเข้ามานะ
An enemy has been defeated.
นี่แน่เอาไปกิน
Onslaught.
อุ๊ย มีศัตรูมา นี่แน่เอาไปกิน
สลาย
Dragon and Slayer have evolved.
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
Nice assist!
An enemy has been defeated.
ฉันจะทำลายหัวใจที่มืดมนนั้น
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
อย่าทำเขานะ
An enemy has been defeated.
สุดยอด
Bloodbath.
จัดการมังกร
ระวังพุ่มไม้ด้วย
Your team has destroyed a tower.
นี่แน่
Holy Dragon has been defeated.
ฉันจะส่องแสงไม่ให้ ความมืดกลืนกิน
An enemy has been defeated. Double kill.
มาเลยมาเลย นี่แน่
An enemy has been defeated. Dominating.
Nice assist.
Eight.
ถล่มป้อม
Double kill. Your team has destroyed a tower.
ถล่มป้อม
Your team has destroyed a tower.
สุดยอดเลย
Onslaught. Your team has destroyed a tower.
ถล่มป้อม นี่แน่เอาไปกิน
ป้อมศัตรูแตกหมดแล้ว super creep จะถูกปล่อยมายังเลนกลาง
Your team has destroyed a tower.
เดินหน้าเต็มกำลัง สุดยอดเลย
An enemy has been defeated. Legendary victory.
เร็วๆนี้จะมีการเปิด Open Chat ชวนผู้ติดตามมาเล่นด้วยกันนะคะ เจอกันใหม่ part หน้าค่ะ